คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยู่ดีเพื่อนคุณก็ไปกับใครอีกคน
เสียใจมากครับ เฮ้ยเพื่อนสนิทอะ ทำไมมาทิ้งได้วะ แต่ก็เข้าใจแบบเออความรักมันก็อย่างนี้แหละแต่จริงๆอะก็รักไอ้ไม้นะ แต่อีกคนนึงอะ มันน่ารักอะดิ อีไอ้เต้า มองหน้าไม่ติดแล้วหลังจากเนี้ย
นี่มีคนงอนอยู่ คนงอนไม่สนใจเลยนี่ เราก็ ไม่ได้ตั้งใจ เห็นรักแรกพบไงเราก็แบบว่าเหรอ เดี๋ยวผมไปง้อก่อนนะ เป็นไรมากเปล่าวะ คงต้องเย็บว่ะ เย็บเลยเหรอหมอ กลัวเข็ม เฮ้ยพวกมึง ช่วยพาไปโรงพยาบาลที มามามา
รอผมก่อนนะครับ พี่ ออกกองคิวสุดท้ายผมเจอเลือดออกอยู่หนึ่งเรื่อง มือใครไม่รู้ตรงนั้น
แค่คำว่าทานข้าว
เจ็บดิหมอมือหนักอะ เบา เบาเลยล่ะเนี่ย เจ็บมากเลย เยอะแล้วหันไปดีๆแผลห้ามโดนน้ำสองวันนะ
สองวันเลยเหรอ แบบนี้ก็เหม็นตายเลยดิหมอ
มึงก็เช็ดตัวดิครับคุณคนไข้เปอร์
ผมทำไม่เป็นครับ ดูแลหน่อยได้ไหมครับ
ใครเชื่อก็บ้าแล้ว
หมอ หมอก็แกล้งเชื่อหน่อยสิครับ อ่อยเลยเนี่ย
คนไข้เปอร์
ครับ
หมอโดนอะไรมาคะ
อ๋อโดนไปซ้อมละครมาแล้วก็เลยหมดแหละ
หมอโดนของตัวเองนี่แหละ
อ้าวเรามีคนเป็นของเราเราก็ต้องใช้คุ้มสิครับ เราจะไปเสียค่ารักษาพยาบาลเสียค่ารักษาที่อื่นทำไมในเมื่อ
ใหญ่เลยนะ
ในเมื่อคนที่เราจีบอยู่เขาก็มีวิชาในการรักษาคนอยู่แล้วใช่ไหม
ก็คือได้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องได้ทั้งบนทั้งล่างได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไปละจุ๊บ ก็เพราะแบบนี้ไงไอ้
ไม่นึกว่าหมอจะทำให้จริงๆ
ผมไม่นึกนะ ผมไม่นึกนะว่าหมอ
ปุ๊บให้มันรู้สึกว่า หัวใจมันเต้นนะให้เราให้เราหล่อยก็รู้สึกนะให้มันสัมผัสได้แล้วมันเต้นเต้นเต้นแล้วถึงค่อยพูดว่า
หมอชอบ
เขินเขินเขินนะ
อันนี้ผมก็เลยไปแต่งมา
ใช่เอา
มือนี้มือนี้
มือขวามือมืออะไรนะ
จับมือขวากูอยู่ ไม่ถนัด
งั้นหมอก็เอามือซ้ายมา ป้อนผมด้วยดิ หนึ่งสองสาม
ทำแล้วเปลี่ยนวอลได้ไหมขอยืมของใครก่อนได้ไหม พี่ม่อนยืมวอลพี่ม่อนได้ไหมพี่แปะ
ก่อนแล้วก็พอลงไป แล้วก็ถอดกางเกงถอดกางเกงพอถอยหลังถอยหลังไปตรงนู้นปุ๊บพอ
ครับผมไม่ได้คิดว่าใครจะถูกคนดี มันเป็นเรื่องความรักอะ ถอดถอดเกง ครับผม เพราะเกงร่วงหมดอะบางตัวแล้วก็ ครับผม ทำไปเรื่อยๆ
ก็ขึ้นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นห้องที่
เพราะเพราะจังหวะเปลี่ยนเนี่ยพักพักคนละก็ได้
เยอะเออเออพรุ่งนี้พี่ไป มองหน้าพี่ติดแล้วหลังจากนี้
คุณน้า
นอนยาวเลย
คุณน้ามองคุณตลอดเลย
อ๋อแล้วผมก็นก
แล้วจริงๆไทยเนี่ยรองเท้าปล่อยน้องลูกน้อง สามพ่อ
ครับเดี๋ยวบอกฝั่งนู้นปิดไฟ
เดี๋ยวพี่ดมก่อน
นี่มีคนงอนอยู่ คนงอนไม่สนใจเลยนี่
ก็ดูเราทำอะ
เราก็ ไม่ได้ตั้งใจ เห็นรักแรกพบไงเราก็แบบว่า เห็นแล้วปิ๊งเลยใช่เลยต้องคนนี้เท่านั้น ฮาร์ดงอนเหรอ เดี๋ยวผมไปง้อก่อนนะ
กำลังใจมึงมา
นั่งได้ไหม
กำลังใจมึงดีนี่
อะไรของมึงอ้าวอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
กำลังใจมึงดีนี่ มาได้ทุกเย็น
สอบเสร็จแล้วเหรอ
อะไรของพวกมึง
มาได้ทุกเย็น
เมื่อไหร่มันจะจบประโยคนี้ปะ
อะไรของมึง
สอบเสร็จแล้วเหรอครับ
เหลือพรุ่งนี้อีกวัน นี่พี่คงไม่ได้
ไม่ต้องห่วงพี่พี่สอบเสร็จก่อนเรานานแล้ว มายบอกให้พี่ดูแลตัวเองให้ดี
ไหนลูกหัวเร็ว ลูบหัวยังไง
เอามาต่อบทเลย
เก่งมาก
นี่พวกมึง เก็บศพกูด้วยนะ
เดี๋ยวกูดองฟอร์มาลีนให้
ไอสัตว์ตั้ม
เฮ้ย อีกนิดเดียวพวกมึงเดี๋ยวก็จบละ
มึงก็พูดได้ดิ กำลังใจมึงดีนี่ มาได้ทุกเย็น
รู้สึกยังไงที่เพื่อนเรามีคนมาหาทุกวันเลย
ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับผมก็มีอยู่ทุกวันเหมือนกัน
อ๋อไปเวคิงซะแล้ว
อะไรอะไร อะไรกันเนี่ยอะไรกัน
เรามีกันและกันทุกวัน
ใช่สิยืนอยู่ตรงนี้
มีคนมาหาทุกวันเลย
ยืนตรงนี้มัน
ไม่เป็นไร แต่กูก็มีอยู่ทุกวันเหมือนกัน
อืมใช่สิ
ไม่ต้องแยกกันด้วย
ไม่ต้องเดิน
อืม
ดีมากครับ
มาด้วย
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ลืมบทเพราะว่าจำบทที่แล้วเยอะใช่ไหมพี่
อันนี้คือผมต้องเดินออกไปแล้วใช่ไหม
ก็เลยลืมนิดนึงไม่เป็นไรพี่ผมเข้าใจ
ทำไมในถุงมันมีแต่ขนมสีแดงมันทำไม
ก็มาชอบกินของเผ็ดไง คุมธีมคุมธีม คุมธีม
แล้วมันต้องมาหาทุกวันเลย
คือถุงสีแดงมันน่าจะถูกสุดแล้วตั้งแต่มีในเซเว่นมา
ต่อไป เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปวันเกิดก็ต้องผูกโบแดงป่ะ
เออ
ก็คือผูกโบแดงเอามาให้เลย
โบแดง กางเกงในสีแดง ลายลูกไม้
ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขั้นนั้น
ผมดีๆนะครับ บ๊ายบาย
ทำไมถึงทิ้งเพื่อน
ไม่ได้ทิ้งเดินตอนแรกเดินไปคุย พอเดินไปคุยว่าเออเป็นอะไรอะไรยังไงเขาบอกว่าไป พอบอกว่าไปไปเราไปมดมดเนี่ยมดเต็มเลยเราไป
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยู่ดีเพื่อนคุณก็ เฮ้อไปกับใครอีกคน
เสียใจมากครับ จริงๆอะเสียใจมากครับที่แบบ เฮ้ยเพื่อนสนิทอะ
เออ
ทำไมมาทิ้งได้วะ
เออ
แต่ก็เข้าใจแบบเออความรักมันก็อย่างนี้แหละ
เพราะว่าถ้าเรามีแฟน
อืมเราก็คงทำแบบมัน
แล้วเรามียัง
ใช่
แล้วเราไปกินข้าวกับเพื่อนอีกคนมันแบบอร่อยไหม
จริงๆอืม อร่อยมากเลยครับ รู้สึกว่า ข้าวที่มันจืดๆอะ ขมไปเลยโอ้ยหวานไปเลยได้ครับ
เฮ้ย เอา ก็เคยถึงเพื่อนจะทิ้งไปคนหนึ่งเหลือเพื่อนอีกคนเดียวก็ได้
เออ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละก็ แต่จริงๆอ่ะก็รักไอ้ไม้นะ
มีแต่ไหม
แต่อีกคนนึงอ่ะ มันน่ารักอะดิ
เฮ้ย
อีไอ้เต้า
น้อง น้องสองคนนี้ทำอะไรอะคะ
อ๋อวันนี้พวกผมมาช่วยทำให้เฟรมเต็มครับ
เออ
ก็เราแบบว่าโหขอโชว์หน่อยเนี่ยครับผมแบบใส่บราซิลมาเข้าเฟรมครับผม Olá Brasil
เฮ้ยพี่ไนท์
เพราะจุดที่ มันยังไม่โปร่งถูกป่ะยังเปี้ยอยู่หลับเผลอหลับเผลอหลับไปแล้วไนท์มองไมค์เด็กลมยิ้มน่าดูให้กับเออแล้ว แล้วไปถึงโอเคแล้วพอผ่านจุดพักที่หนึ่งไปเสร็จปุ๊บพอเข้าจุดที่สองปุ๊บไมค์เริ่มจืดแล้วเริ่มจืด
จ๋า ว่าไงจ๊ะ
สบายดีไหม
สบายดีป่าคันนี้มันยืนลำบาก
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ บรรยากาศแบบนี้ แดดแบบนี้บอกเลยว่า
อยู่บ้านดีกว่าครับ
เอ้ยไม่เหนื่อยสู้ครับทนนิดเดียว
เอ้ย
เรามาถึงไหนแล้วคะ
เอง ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ครูบานะครับผมครูบาศรีวิชัยครับขึ้นมาแล้ว
ครูบาศรีวิชัยครับ